สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของทีมพนักงานขายมีด ที่ได้ตระเวนขายมีดไปตามบ้านต่างๆ เพื่อสร้างยอดให้กับบริษัทจนกระทั่งหนึ่งในทีมงานได้พบกับบ้านหลังหนึ่งที่น่าสงสัย ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเจ้าของบ้านได้ซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในบ้าน และพยายามกีดกันคนภายนอกไม่ให้เข้าไปวุ่นวายกับเขา แต่ทว่าความซวยก็มาเยือนพนักงานขายมีด เมื่อหนึ่งในทีมงานของพวกเขาดันลืมมีดราคาแพงที่สุดเอาไว้ในบ้านหลังนั้น เป็นเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องย้อนกลับไปเอามีดชุดนั้น ก่อนที่พวกเขาทุกคนจะได้พบความจริงสุดสยองของเจ้าของบ้าน ที่อาจจะทำให้พวกเขาไม่มีใครรอดชีวิตกลับบ้านสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Knifecorp โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของบริษัทขายมีด Knifecorp ที่เป็นธุรกิจขายตรงและขายมีดทุกรูปแบบ ภายในห้องประชุมวันนั้นผู้บริหารแวนได้ทำการอบรมผู้พนักงานใหม่และพูดปลุกใจพวกเขา แวนได้บอกกับพนักงานใหม่ทุกคนว่า หน้าที่ของพวกเราไม่ใช่แค่การขายมีดเท่านั้น แต่ทุกคนจะต้องรู้ลักษณะเด่นของมีดแต่ละอัน เพื่อใช้จัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นกับลูกค้า คนที่มีความรู้เรื่องมีดมากที่สุดจะเป็นคนที่กำชัยชนะ แวนได้แนะนำพนักงานใหม่อีกคนที่เป็นชาวจีน โดยที่เขามีชื่อว่าบัดดี้ชาง ชางได้บอกว่าแรงบันดาลใจในการขายมีดของเขาก็คือครอบครัว เขาอยากจะขายมีดให้ได้เยอะๆเพื่อทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น ทันทีที่ชางพูดจบทุกคนก็ปรบมือให้กับเขา แวนได้บอกให้พนักงานใหม่จัดทีมขึ้นมา ซึ่งทีมไหนก็ตามที่สามารถขายมีดรุ่นพิเศษได้ ทีมทีมนั้นก็จะได้เงินโบนัสจากเขาไปอีก 1,000 ดอลลาร์ หลังจากที่แบ่งทีมกันเรียบร้อยทุกคนก็ออกเดินทางขายมีดกัน ในขณะที่ผู้พนักงานกำลังเดินหาลูกค้า จู่ๆแม่ของวอลลี่ก็โทรเข้ามาด้วยความเป็นห่วงลูกชาย วอลลี่บอกกับแม่ว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนี่เป็นการทำงานวันแรกของเขา จากนั้นวอลลี่ก็เดินกลับมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆ สักพักหนึ่งก็มีเสียงเตือนดังมาจากโทรศัพท์ของทุกคน ปรากฏว่ามีทีมอื่นสามารถขายมีดชุดพิเศษได้แล้ว และทำให้ทีมทีมนั้นได้รับโบนัสจากแวน 1,000 ดอลลาร์ ทุกคนจะได้มองทีมนั้นด้วยความชื่นชม พร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจกับตัวเองว่าพวกเขาจะต้องขายมีดให้ได้ ทันย่าหญิงสาวคนหนึ่งภายในทีมได้บอกกับทุกคนว่า ฉันคิดว่าการแยกย้ายกันขายจะทำให้พวกเราได้ลูกค้ามากกว่า วอลลี่ก็เลยบอกว่าเขาเห็นด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้นทุกคนจึงได้ตกลงตามนี้ วอลลี่ได้เดินมาเคาะบ้านหลังนึงเพื่อเสนอขายมีดให้กับเจ้าของบ้าน เขาพยายามหลับตาตั้งสติเพื่อเตรียมเสนอขายมีดให้กับลูกค้า เจ้าของบ้านที่ชื่อว่าแองกัสได้เดินเข้ามาทักทายเขา แต่ทว่าวอลลี่ก็ดูเก้ๆกังๆและไม่กล้าเสนอขายมีด แองกัสจึงไล่เขาและบอกว่าจะไปไหนก็ไป วอลลี่ที่ได้รวบรวมความกล้าเสนอขายมีดให้กับแองกัส เขาเริ่มเล่าดราม่าใส่แองกัสว่า พ่อของเขาเพิ่งจะตายส่วนแม่กำลังจะถูกยึดบ้าน เขาจำเป็นต้องขายมีดให้ได้เพื่อกอบกู้ครอบครัวเอาไว้ แต่ทว่าแองกัสก็ทำหน้าบึ้งตึงใส่และบอกว่าเขาไม่สนใจ วอลลี่จะได้บอกว่าขอให้ผมได้อธิบายสรรพคุณของมีดก่อน จากนั้นคุณค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อมันหรือไม่ซื้อ แองกัสก็เลยบอกว่าเขาไม่ซื้อแน่นอน แต่ก็อนุญาตให้วอลลี่ตามเขาเข้ามาในบ้านได้ ทางด้านของช้างก็ขายมีดชุดแรกให้กับทีมได้แล้ว ด้วยวิธีการ present มีดแบบถึงเนื้อถึงตัว ฟากของวอลลี่ได้โอกาสเข้ามาในบ้านของแองกัส เขาพยายามจะใช้มีดของเขาตัดเหรียญทองแดง เพื่อ present ความคมของมันให้กับแองกัสดู เขาใช้กรรไกรตัดเหรียญทดสอบให้แองกัสดูมันตัดไม่ได้ แต่ทว่าวอลลี่ก็ทำพลาดทำกรรไกรบาดนิ้วของตัวเอง แองกัสได้เดินหายไปหาอุปกรณ์ทำแผลกับวอลลี่ วอลลี่จะได้หยิบรูปภาพของแองกัสขึ้นมาดู ซึ่งมันเป็นรูปถ่ายของแองกัสที่ถ่ายคู่กับภรรยาที่ตายไปแล้ว สักพักหนึ่งวอลลี่ก็เหมือนได้ยินเสียงเพลงที่ร้องมาจากด้านบน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นวอลลี่จึงได้ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป แต่เขาจำเป็นต้องรีบกลับลงมาก่อนเพราะว่าแองกัสกลับมาแล้ว ทางด้านของเจสเพื่อนในทีมเดียวกัน ที่ได้รู้ว่าช้างสามารถขายมีดชุดแรกได้แล้ว เขาจึงไม่ยอมน้อยหน้าไปเสนอขายมีดที่ย่านของคนรวย เจดได้ใช้กลเม็ดพูดข่มเจ้าของบ้าน ว่าเพื่อนรอบบ้านของเขาสั่งมีดจากเจดไปแล้วตั้งหลายชุด มันเป็นมีดที่เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะเท่านั้น เจ้าของบ้านที่รู้สึกว่าตัวเองจะน้อยหน้ากว่าเพื่อนบ้านไม่ได้ เธอจึงได้ยอมสั่งมีดจากเจดเพิ่มเป็นอีก4ชุด ซึ่งนั่นก็ทำให้เจดสามารถทำยอดขายมีดได้แซงทุกคน ทางด้านของวอลลี่เขาก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะขายมีดให้กับแองกัส ก่อนสาธิตวิธีการใช้มีดแล่เนื้อกับแองกัสดู วอลลี่ยืนยันว่ามีดชุดนี้เหมาะกับแองกัสจริงๆ แต่ทว่าแองกัสก็ไม่สนใจและไล่ให้วอลลี่ออกไป วอลลี่พยายามตื้อจนแองกัสโมโหใส่เขา แล้วไล่ตะเพิดวอลลี่ออกไปจากบ้านเสียงดังลั่น เบลลูกสาวของแองกัสที่ได้ยินเสียงดัง จึงได้ตะโกนบอกแองกัสว่าอย่าทำร้ายเขา ในที่สุดวอลลี่ก็ถูกไล่ออกมาจากบ้านของแองกัส โดยที่เขาดันลืมมีดชุดที่ดีที่สุดเอาไว้ในบ้านหลังนั้นด้วย ที่ภายในร้านพิซซ่าทุกคนต่างยินดีกับยอดขายของทีม มีเพียงวอลลี่คนเดียวที่ดูกลุ้มใจ ก่อนที่เขาจะบอกกับเพื่อนว่าเขาเจอเรื่องแปลกๆที่บ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านที่ดูท่าทางไม่เป็นมิตรได้ขังลูกสาวของเขาไว้ในบ้าน และที่แย่ที่สุดก็คือเขาดันลืมมีดเอาไว้ในบ้านหลังนั้น จางจึงได้บอกกับวอลลี่ว่าพวกเราจะต้องกลับไปเอามีดชุดนั้น เพราะถ้าเราทำมีดหายก็เหมือนกับเราถูกหักโบนัสไปด้วย ในตอนนี้ทุกคนได้มารวมตัวกันที่บ้านของแองกัส พวกเขาต่างคิดว่าเจ้าของบ้านอย่างแองกัสนั้นเป็นบ้าหรือเปล่าที่ขังลูกสาวของตัวเองเอาไว้ แต่ทว่าจู่ๆวอลลี่ก็ดันเกิดเปลี่ยนใจ เพราะรู้สึกหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในบ้าน เขาได้บอกกับทีมว่าเอาเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ดีไหมค่อยเข้าไป แต่ทว่าธัญญาก็บอกว่าพวกเราจะถูกปรับ 10,000 ดอลลาร์ ถ้าทางสำนักงานใหญ่รู้ว่าเราทำมีดหาย วอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเครียดจัด แทนที่เขาจะหาเงินให้แม่ตอนนี้เขากำลังสร้างหนี้ให้แม่ซะแล้ว ในตอนนี้ทีมงาน Knifecorp ทุกคนได้แอบย่องเข้าไปในบ้านของแองกัส พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแค่หยิบมีดแล้วกลับออกไปเท่านั้น ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกระเป๋าใส่มีด แต่ทว่าก็มีมีดหนึ่งเล่มที่หายออกไป ซึ่งมันเป็นมีดที่วอลลี่ใช้แล่เนื้อให้แองกัสดู อยู่ๆเบลลูกสาวของแองกัสก็ปรากฏตัวออกมา เธอได้ชักชวนวอลลี่ให้เดินตามไปที่ห้องของเธอ เบลได้บอกกับวอลลี่ว่าช่วยฟังเพลงที่ฉันจะเล่นนี้ให้จบ แล้วฉันจะบอกว่ามีดเล่มสุดท้ายอยู่ที่ไหน เบลได้บอกกับวอลลี่ขณะเล่นเพลงว่า ชีวิตของเธอฝันมาตลอดว่าจะมีเจ้าชายบุกมาช่วยเธอ จากนั้นเบลก็จูบวอลลี่โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แองกัสได้เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดี เบลพยายามจะห้ามพ่อว่าอย่าทำร้ายวอลลี่ แต่ทว่าแองกัสก็เดินดุ่มๆเข้ามา จนเบลเดินถอยหลังและพลัดตกหน้าต่างไป แองกัสตะโกนเรียกลูกสาวอย่างสุดเสียง ก่อนที่เขาจะสอกใส่หน้าของวอลลี่จนสลบไป แองกัสได้เดินตามมาที่สนามหญ้าหน้าบ้าน และได้พบว่าเบลลูกสาวของเขาได้กลายเป็นศพไปแล้ว เจที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจะได้เดินทางกลับไปที่บริษัท แล้วบอกกับแวนเจ้าของบริษัทว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ทางด้านของแองกัสก็ได้เอาศพของเบลมาใส่ไว้ที่ท้ายรถ เขาร้องไห้ฟูมฟายเป็นอย่างมากที่สูญเสียลูกสาวไป ช้างได้พยายามเดินตามหาตัววอลลี่ภายในบ้าน สุดท้ายแล้วเขาก็ได้พบกับวอลลี่ถูกทำร้ายจนสลบไป แองกัสได้เดินกลับเข้ามาในบ้านพร้อมกับโซ่เส้นยาว ซึ่งนั่นก็ทำให้ช้างต้องรีบฉากหลบหนีจากเขา ในตอนนี้แวนได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของแองกัส เขากำลังมีปากเสียงกับแองกัส เพราะว่าแองกัสนั้นบอกว่าไม่รู้จักพนักงานขายมีดที่ชื่อว่าวอลลี่ แวนนั้นยืนยันว่าพนักงานของเขามาที่บ้านหลังนี้จริงๆ ส่วนเจกับธัญญาที่เห็นท่าจะไม่ดีจะได้แอบลอบเข้าไปข้างหลังบ้าน แองกัสพยายามกีดกันไม่ให้แวนเข้ามาในบ้านของเขา ซึ่งแวนก็ร้องทักว่าหน้าต่างบ้านของคุณแตกมีเรื่องอะไรหรือเปล่า แองกัสที่ไม่มีทางเลือกจะได้ยอมให้แวนเข้าบ้านมา ช้างได้พยายามย้อนกลับมาหาวอลลี่และปลุกให้เขาตื่น ส่วนแวนก็ถูกแองกัสใช้มีดแทงเขาจนตาย แองกัสนั้นย้อนกลับมาหาวอลลี่แต่เขาก็พบว่าวอลลี่หายตัวไปแล้ว ทางด้านของวอลลี่กับช้างที่หนีออกมานอกบ้านได้สำเร็จ และได้รับรู้ความจริงว่าเพื่อนของเขาอีกสองคนติดอยู่ข้างใน วอลลี่จึงได้บอกกับช้างว่าเราจะต้องย้อนกลับไปช่วยพวกเขา แต่ช้างก็บอกว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย เรื่องราวเริ่มบานปลายเมื่อในตอนนี้ธัญญาได้พบกับศพของเบล เธอได้มองเห็นแวนที่เข้ามาในบ้านและถูกฆ่าตายเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ยินเสียงของแองกัสที่เดินเข้ามาใกล้ ธัญญาที่ไม่มีทางเลือกที่ได้ลงไปซ่อนตัวในถุงศพของเบล หลังจากนั้นภายในบ้านก็เต็มไปด้วยเสียงโหยหวนของเชลโล ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเบลไม่ใช่ลูกสาวของแองกัส แต่เป็นคนที่แองกัสจับตัวเธอมาแทนเมียที่ตายไป เธอถูกขังอยู่ที่นี่นานหลายเดือนจนสภาพจิตใจเปลี่ยนไป และเข้าใจว่าวอลลี่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือเธอ ทางด้านของเจก็ได้พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ก่อนที่แองกัสจะโผล่มาแล้วบอกว่าบริเวณแถบนี้ไม่มีใครอยู่ เมื่อบุกไปช่วยเพื่อนด้วยตัวเองไม่ได้ ช้างกับวอลลี่จึงได้เดินทางมาที่บ้านของแวน และได้พบกับแครอลภรรยาของแวนที่บอกว่า เมื่อสักครู่นี้ธัญญากับเจดเพิ่งจะมาตามตัวแวนไปช่วยเหลือพวกคุณ ซึ่งนั่นก็ทำให้แครอลสังหรณ์ใจว่า สามีของเธอน่าจะได้รับอันตราย ทั้งแครอลช้างและวอลลี่จึงได้ตัดสินใจไปที่บ้านของแองกัส แองกัสได้เล่นงานเจดจนสลบไปและจับเขามามัดเอาไว้ ก่อนที่เขาจะไปจัดเตรียมเครื่องมือเพื่อจัดการกับเจด ทันยาที่ซ่อนตัวอยู่ได้เข้ามาแก้มัดให้กับเจด ซึ่งในจังหวะนั้นแองกัสก็ได้เข้ามาพอดีจะได้ต่อสู้กับเจด แองกัสนั้นเสียท่าถูกเจดเล่นงานจนล้มลงไป แต่ในขณะที่เจดกำลังชะล่าใจอยู่นั้น แองกัสก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วใช้มีดฟันคอเจดจนขาดใจตาย ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ธัญญาที่อยู่ภายในบ้าน จู่ๆท่าทีของแองกัสก็เปลี่ยนไปและมองว่าธัญญาเป็นเมียของเขา เขาพูดกับเธอเพราะๆและพาตัวเธอมาที่ห้องของเบล จากนั้นก็บอกให้ธัญญาเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ธัญญาที่ใช้โอกาสนั้นพยายามเข้าไปต่อสู้กับแองกัส แต่ทว่าเธอก็สู้ไม่ไหวและถูกเขาเล่นงานจนล้มลงไป ในตอนนี้กลุ่มของวอลลี่ที่เดินทางมาที่บ้านของแองกัสเรียบร้อยแล้ว พวกเขายังไม่รู้ว่าคนที่อยู่ภายในบ้านถูกฆ่าตายจนเกือบหมดแล้ว แองกัสได้มานั่งทานข้าวพร้อมกับดูรูปภรรยาของเขาไปด้วย เขาบอกกับเธอว่าเขายังทำใจเรื่องที่เสียเธอไปไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่าในโลกความจริงนั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในตอนนี้แองกัสกลายเป็นคนเสียสติ ที่จับผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องมาขังและย่ำยีพวกเธอ เพื่อทดแทนความรู้สึกที่เขาต้องสูญเสียภรรยาไปอย่างกระทันหัน วอลลี่ที่ตัดสินใจปีนขึ้นมาที่ชั้น2ของบ้าน ส่วนแคโรลก็แอบลอบเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ แองกัสได้ยินเสียงแปลกๆจะได้เดินลงมาดู และได้ยินเสียงใครบางคนที่ติดอยู่ภายในปล่องไฟบ้านของเขา แคโรลได้ขอร้องให้แองกัสช่วยว่าเธอติดอยู่ในปล่องไฟ แต่ทว่าแองกัสกลับโยนไม้ขีดใส่เตา จนไฟลุกท่วมและย่างสดแคโรลทั้งเป็น ในที่สุดวอลลี่ก็สามารถเข้ามาในห้องของธัญญาได้ ธัญญาจะได้บอกให้เขาฟังว่าตอนนี้เจดกับแวนตายแล้ว ช้างได้เข้ามาในบ้านเป็นคนสุดท้ายและเข้าไปต่อสู้กับแองกัส เขาสามารถใช้มีดอย่างดีแทงมือของแองกัสได้ แต่สุดท้ายแล้วช้างก็สู้แรงของแองกัสไม่ไหว และถูกเขาเล่นงานก่อนที่จะจับมัดได้สำเร็จ วอลลี่กับธัญญาได้เดินตามลงมาและได้พบกับช้างที่ถูกจับมัดเอาไว้ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดโซ่ให้กับช้าง แต่ทว่าวอลลี่ก็ตื่นตระหนกมากเกินไปจนทำพลาดทำให้เลื่อยไฟฟ้าตัดเข้าที่ร่างของช้างจนเขาขาดใจตาย เมื่อเห็นท่าจะไม่ดีวอลลี่จึงได้ตัดสินใจจับตัวธัญญามาเป็นตัวประกัน เพราะในตอนนี้แองกัสคิดว่าเธอเป็นเมียของเขาแล้ว แองกัสจึงได้ฉากหนีไปไปใส่ชุดตำรวจที่เขาเคยเป็น ส่วนธัญญากับวอลลี่จะใช้โอกาสนั้นเข้ามาซ่อนตัวในห้องของเบล ในตอนนี้ธัญญารู้สึกไม่ไว้ใจวอลลี่ ถ้าหากพวกเขาทั้งคู่หนีไปไม่รอด วอลลี่จะต้องทิ้งเธอไว้เป็นเหยื่อของแองกัสอย่างแน่นอน แองกัสได้เดินมาเคาะประตูเรียกหาวอลลี่ โดยบอกกับวอลลี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากเขา ในตอนนี้ธัญญาเริ่มวิตกจริตและคิดว่าวอลลี่จะต้องทิ้งเธอแน่ๆ เธอจึงได้พยายามใช้เชลโลตีเข้าใส่วอลลี่ วอลลี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปต่อสู้กับแองกัส และสามารถผลักแองกัสตกบันไดลงไปที่ชั้นล่างได้สำเร็จ วอลลี่ที่ได้ทีจึงได้ตามลงมาพยายามจะใช้มีดแทงแองกัส แต่ทว่าเขาก็ถูกธัญญาปักมีดเข้าที่หลังจนขาดใจตาย จากนั้นธัญญาก็ตามมาแทงแองกัสซ้ำอย่างไม่ปราณี เมื่อทุกคนตายหมดแล้วธัญญาได้เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งของแองกัส ซึ่งภายในนั้นมีกระเป๋าเงินของแองกัสถูกวางทิ้งเอาไว้ ธัญญาจึงได้เข้าไปเอากระเป๋าและเดินจากไป ตำรวจที่รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายในภายหลัง ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านของแองกัส ก่อนที่เขาจะได้พบกับลายนิ้วมือของวอลลี่ที่กระจายอยู่ทั่วบ้าน ตำรวจได้ลงความเห็นว่านี่เป็นเหตุความขัดแย้งกัน ระหว่างวอลลี่กับตัวแองกัสเอง จนเรื่องราวบานปลายใหญ่โตและทุกคนถูกฆ่าตายจนหมด ทางด้านของธัญญาเธอก็มาเปิดคอร์สสอนการใช้มีดออนไลน์ โดยผลิตภัณฑ์ที่เธอเลือกใช้ก็คือมีดของ Knifecorp ธัญญาได้บอกกับผู้นักเรียนของเธอว่า ระวังถูกมีดบาดและเกิดเหตุนองเลือดโดยไม่จำเป็น ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ตัวหนังเปิดฉากมาอย่างกับหนังตลกระทึกขวัญที่ไม่มีอะไร แต่พอยิ่งดูไปก็ยิ่งตื่นเต้นและโหดเลือดสาดมากๆ จากเหตุการณ์แค่การลืมมีดทิ้งเอาไว้ภายในบ้านของแองกัส และทำให้พนักงานของ Knifecorp ต้องตามเข้าไปเอา จนทำให้เขาได้รับรู้ความจริงของแองกัสว่า เขาเป็นพวกโรคจิตที่ชอบจับผู้หญิงมาขังเอาไว้ จากนั้นก็ลงมือย่ำยีพวกเธอเพราะคิดว่าเป็นเมียของตัวเอง แองกัสนั้นสูญเสียเมียไปแล้วเขาทำใจไม่ได้ จนกลายเป็นคนโหดเหี้ยมและสติวิปลาส ซึ่งนั่นก็เป็นโชคร้ายของวอลลี่ที่เพิ่งจะมาทำงานวันแรก แถมยังพาทีมของเขาเข้าไปตายอีกเป็นเบือ ส่วนธัญญานั้นก็ไม่มีอะไรมาก ในตอนที่เธอเข้าไปซ่อนตัวที่บ้านของแองกัส เธอก็น่าจะเห็นกระเป๋าเงินของแองกัสตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งการฆ่าทุกคนที่อยู่ในบ้านก็น่าจะเป็นหนึ่งในแผนการของเธอเช่นกัน ในท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ตายหมดจริงๆ ส่วนธัญญาก็ได้กระเป๋าเงินไปแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบของเธอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Night Cop ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ